คือเวลาเราพูดเรื่องก้าวข้ามความขัดแย้งครับมันจะมีคำหนึ่งที่ก่อนเราใช้เยอะ
ครับ
ปรองดอง
อ๋ออ๋ออ๋อ
สมานฉันท์ แต่จริงๆคำพวกนี้มันเป็นคำที่แบบพูดกันเยอะมากช่วงเอ่อ
คุณอนันต์เนี่ยพิสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ครับคือช่วงประมาณต้นต้นต้นทศวรรษสองห้าห้าศูนย์ครับคือหลังเหตุการณ์เสื้อแดงใช่ไหมครับแล้วก็คุยเรื่องนี้กันเยอะเนาะแบบ ปรองดองสมานฉันท์เนี่ยแต่คำนี้จริงๆมันหายไปจากสังคมไทยหลังรัฐประหารห้าเจ็ดนะ ผมว่าหลังหลังห้าเจ็ดเนี่ยเราไอ้คำว่าปรองดองสมานฉันท์หรือกระทั่งก้าวข้ามขัดแย้งเนี่ยมันมันหายไปจากดีเบต เลยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ไม่มีใครพูดพูดถึงคำนี้แล้วเนี่ยมีคุณประวิตรเนี่ยกลับมาพูดเรื่องนี้ใหม่
ซึ่งผมเข้าใจได้ก็คือ เพราะว่าผมคิดว่า อันแรกก่อนนะผมผมคิดว่า คำพวกนี้มันก็คล้ายๆกับคำอีกจำนวนหนึ่งในสังคม อย่างผมยกตัวอย่างอะไรแปรรูปและวิสาหกิจ
แปลรูปภาษาอังกฤษ
มันมันก็ privatization นี่มันก็
Privatization
มันมีทั้งมันมันก็
อ่า
หลายความหมายนะดีไม่ดีอะไรเงี้ยแต่วิธีการที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ถูกใช้ในสังคมไทยเนี่ยทำให้ปัจจุบันเนี่ยแนวคิด
ครับ
privatization เนี่ย
กลายเป็นผู้ร้ายไปละ
มันมันเป็นผู้ร้ายมันไม่สามารถกลับมาอีกได้ถูกไหมฮะ
ครับ
ไอ้ปรองดองหรือสมานฉันท์ก็เหมือนกันว่าพอตอนช่วงปลายปีห้าหก
อืม
มันกลายเป็นว่ามัน มันปิดประตูไปเลยว่าเพราะว่าวิธีการที่มันถูกใช้เนี่ยทำให้
อืม
อ่า
คนมันปฏิเสธแล้วผมคิดว่าอันอย่างที่สองที่ที่น่าสนใจคือ
มา
คนจำนวนมากเข้าใจแล้วว่าตัวเองไม่ได้อยากได้การปรองดอง
อยากได้แหละ
ในในฝั่งหนึ่งต้องการ
ต้องการการแตกหัก
เขาต้องการชัยชนะเด็ดขาด ชัยชนะเด็ดขาดในลักษณะที่แบบเด็ดขาดจริงๆเพราะว่า
อืม อืม
เราจะเห็นว่าหลังการรัฐประหารห้าเจ็ดเนี่ยการจัดการกับผู้เห็นต่างเนี่ย
ครับ
มันเป็นการจัดการที่
อืม
เด็ดขาด
เด็ดขาดจริงๆคือเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ไม่พูดอยู่แล้ว มันคือการ จัดการแบบเด็ดอะไรนะ
ติดคุกจริง
ติด
เนี่ย
เจ็บจริง
คุกเด็ดหัวเด็ดปีกไล่หนีในประเทศตายจริงอาจจะมีใช่ไหมครับ
อ่าอาจจะมีอาจจะมีบางคนตายจริง อ่า
เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งฝั่งนี้ไม่พูดฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือไม่เชื่อแล้วเพราะว่าเข้าใจแล้วว่าปรองดองมันเป็น เทคนิคการซื้อเวลาถ้าเกิดมันไม่มีการแตกหักหรือ
อืม
ชนะกันเนี่ยไม่มีทางเพราะว่า ผมผมคิดว่าหลายๆครั้งในการ ดีลกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันมีลักษณะของการต้องต้องขอโทษนะเออ มันตลบหลังได้ตลอดนะ เออ เออ อาจจะถูกฟ้องอาจจะถูกลงโทษ
อืม
คือคือคือมันเปลี่ยนได้ตลอดเพราะฉะนั้นมันเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน ในระดับที่ ไม่กล้าที่จะพูดเรื่องปรองดองกันอีกนะ
อืม
คดีความอะไรต่างๆมันก็สังเกตแล้วเอ้ยมันเอามันเอาถึงตายนะคือ
อืม
ถ้าคุณยิ่งลักษณ์ไม่หนี วันนี้ผมเชื่อว่าคุณยิ่งลักษณ์ติดคุกจริงๆมันไม่เหมือนอย่างสมัยก่อนคนก็จะเชื่อว่า
เดี๋ยวก็หลุด
ระดับนั้นเขาเขาไม่ เขาไม่เอากันถึงอะไรอะ
ถึง
ไม่ไม่เอากันถึงตายจนถึงวันที่คุณยิ่งลักษณ์กำลังจะหนีเนี่ยมันก็ยังมีคนมาถามอยู่นะนักวิเคราะห์หลายคนว่าเฮ้ยติดคุกมันติดจริงๆเหรอเพราะว่าประวัติการเมืองไทยเนี่ยมันไม่เคยเล่นกันถึงขนาดนั้นแต่ผมคิดว่าจากจากกรณีที่เขาลงโทษคุณบุญทรงเนี่ยผมว่าชัดเจนว่า
ไม่ อืม
เขาเล่นกันจริง
อืมแต่แต่แต่มันก็มีถ้าถ้าว่ากันแบบนักวิเคราะห์การเมืองใช่ไหมคำว่าการที่คุณยิ่งลักษณ์ไม่ติดคุกการที่คุณยิ่งลักษณ์หนีออกนอกประเทศได้เนี่ยก็
ครั้งนี้เอาจริง
ก็
เออ
อันนี้
อ่า
ปรองดองกันแล้ว
ปรองดอง
อ่าก็จริงก็จริงอันนี้อันนี้ผมก็ยอมรับนะแต่ว่าผมคิดว่าบรรยากาศใหญ่ก็คือมันมันรู้สึกว่าเฮ้ยครั้งนี้มันก็เอาเราถึงตายเหมือนกันเราเราก็ไม่ปรองดองกับมันเหมือนกัน
อืม อืมแต่ที่อาจารย์เข็มทองพูดมาน่าสนใจมากเลยครับพี่วิสุทธิ์คือคำบางคำเนี่ยพอมันถูกใช้ในบางสถานการณ์เนี่ยมันเป็นคำที่
ครับ
มันภาพจำนะ แบบเช่นผมว่าเช่นคำว่านิรโทษกรรมเนี่ยตอนนี้เวลาพูดนิรโทษกรรมเนี่ยคนจะนึกถึงไอ้ตัวสุดซอยใช่ไหมแล้วก็จะคิดว่าเป็นเรื่องของการที่แบบว่าการเอาคุณทักษิณกลับบ้านซึ่งจริงๆแล้วมันมันมันไม่ใช่แบบนั้นทีเดียวว่า
ผมให้อีกคำก็ได้คำว่านิติธรรม จริงๆ
<laughs>
แปลแปลแปลว่าอะไร
มันดีนะ คำว่านิติธรรมนี่มันมันมันคือดีนะมันการใช้ใช้กฎหมายให้ถูกต้องอะไรเงี้ยการรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายแต่พอไปอยู่พอศาลรัฐธรรมนูญใช้เยอะๆเนี่ยผมผมพบว่า
<laughs> ช่วยแปลหน่อย อ่า อืม
คนมัน react แย่มากกับคำว่านิติธรรมคือถ้าศาลรัฐธรรมนูญอ้างคำว่านิติธรรมเมื่อไหร่รู้ว่า
อืม อืม
เนี่ยคำวินิจฉัยออกมานี่
เออ
หลุดชัวร์อะไรก็คือคือมันมีอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ
คือคือก่อนเข้ารายการเนี่ยเอ่อผมก็คุยเรื่องนิรโทษกรรมกับอาจารย์เข็มทองอาจารย์เข็มทองเล่าให้ฟังเคสหนึ่งตอนตอนหลังปีสามห้าใช่ไหมอาจารย์ที่มีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมออกมา
ครับ
ออกเป็นพระราชกำหนด
ออกออกมาเป็นพระราชกำหนดแล้วเอ่อให้อาจารย์เล่าฟังเดี๋ยวมันมันจะแม่นยำกว่า
โอเคคือคือ คือพระราชกำหนดเนี่ยมันออกโดยคณะรัฐมนตรีใช่ไหมทีนี้ออกโดยคณะรัฐมนตรีแล้วให้รัฐสภารับรองหรือไม่รับไม่รับรองก็ตกไปทีนี้นิรโทษกรรมผู้เอ่อผู้มีส่วนร่วมในการก่อเหตุพฤษภาธมิฬตอนปีสามห้านะครับ
รัฐบาลนะอ่า ครับ อ่า
นี่ เขาก็เอาไปผ่านสภาปรากฏรัฐสภาโหวต คว่ำร่างเอ่อคว่ำพระราชกำหนดนะแต่ว่าคณะตุลาการรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่าพระราชกำหนดมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย คือพูดง่ายๆคือแม้จะมีแบบมีผลแค่หนึ่งวินาทีมันก็ล้างล้างมลทินไปหมดแล้วต่อให้ถูกพระราชกำหนดถูกคว่ำในภายหลังเนี่ยมันก็ไม่ลบล้างไอ้การนิรโทษกรรมที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้
อืม
ผู้ผู้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยมัน หลุดไปเลยทีนี้มันน่าสนใจตรงไหนมันน่าสนใจที่ศาลตีความ ไอ้ไอ้เรื่องของหลักเรื่องอะไรกฎหมายไม่มีผลย้อนหลังอะไรพวกนี้
ตีความถูก
ตีความถูกนะแต่ว่าผลของมันในภาพใหญ่ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ เป้าหมายใหญ่ที่สุดของของการเป็นนิติรัฐหรือนิติธรรมเนี่ยคือคือเรื่องของการสร้างรัฐที่มีความรับผิดชอบกับการกระทำของตัวเองเอ่อไม่ไม่มีวัฒนธรรมการลอยนวลพ้นผิดเนี่ย
ไม่เกิดนะ
พังไปเลยไม่เกิดไปเลย
ก็เลยไล่พระอาจารย์พูดถึงเหตุการณ์พฤษภาธมิฬใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วที่
นั่นนั่นนั่นแปลว่า
คล้าย
แล้วที่สุดเอาคนทำผิดไม่ได้
เอาตาม เอาตามทฤษฎีเอาตามเอาตามทฤษฎีเลยวันนี้ถ้าเกิดคณะรัฐมนตรีออกพรก
ครับ
นิรโทษกรรม
ๆออกเลย
ออกเลยวันนี้นะ
อืม
นะ
จบเลย
ต่อให้ตอนหลังไปถูกคว่ำอะไรเนี่ย
ก็ถือว่ามีผลบังคับใช้
มีผลแล้วนะสมมติบอกการประท้วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ทั้งหมดถือแต่จริงๆมันไม่เป็นไรนะเพราะจริงๆเรามีพรกฉุกเฉินซึ่งมัน
อืม ครับ
มัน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 
มันมันมันทำให้อยู่แล้วแต่ว่าแต่ว่าพูดถึงว่า
cover อยู่แล้ว อืม
ทุกวันนี้ถ้าทำอย่างนั้นก็ยังทำได้
คือที่อาจารย์เข็มทองเล่าคือตอนนั้นหลังพฤษภาเนี่ยมีความพยายามจะเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหม
ใช่จำได้โอ้
ซึ่งซึ่ง
ครับ
โห
Amazing นะเพราะว่ารัฐสภาเนี่ยซึ่งเราคิดว่าเป็นที่รวมของนักการเมืองซึ่งมันน่าจะยี้นะ
ครับ
โหวตคว่ำพรกไม่เอานิรโทษกรรม
ครับ
ผู้ก่อเหตุ แต่ศาล เออคณะตุลาการรัฐธรรมนูญไปตีความ
ตามหลัก
ไปตีความตามหลักแล้วกลายเป็นว่าไป
อืม
ทหารได้ประโยชน์ตรงนั้น
ก็เอาผู้ก่อการไม่ได้
อืม
ครับผม
ผู้ก่อเหตุไม่ได้อืม
อืม นะผมก็เนี่ยครับก็เนี่ยสุดท้ายก็ ผมว่าถ้าจะก้าวข้ามความขัดแย้งจริงๆเนี่ยผมก็คิดว่าสังคมไทยยังต้องดีเบตกันเรื่องนี้เนาะต้องถกเถียงแล้วก็ผมว่าผมว่าเลี่ยงไม่ได้เพราะเอ่อสิบตอนนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ถ้าว่านับตั้งแต่ปีสี่เก้าเป็นอย่างน้อยใช่ไหมครับนี่มันก็สิบห้า
ครับ ครับ
สิบเจ็ด
สิบหกปี
ครับ
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีเนี่ย
อ่า
ผมว่ามันมีคนที่เอ่อสูญเสียแล้วก็ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งทางการเมืองเยอะ
เยอะเยอะ
นะครับแล้วก็ เราผ่านใช่ไหมครับเราผ่านสิบเก้ากันยาผ่านการเมืองเสื้อสีรัฐประหารห้าเจ็ดนะแล้วก็มีเนี่ยการเมืองของคนรุ่นใหม่คณะราษฎรเนี่ยมันโอ้โห มันความขัดแย้งมันพันลึกอะครับมันแบบว่ามันมันมันต้องสั่งกันอีกใช่ไหมมันมันไม่สามารถก้าวข้ามความขัดแย้งได้แบบว่าเอ่อคุณประวิตรประกาศว่าจะเข้าก้าวข้าม
ครับ อ่า
ซึ่งซึ่งมันตลกเพราะว่าปีห้าหก
ความขัดแย้ง
ห้าเจ็ดเนี่ยมันมีโอกาสในการปรองดองกันอยู่ประมาณหนึ่งนะ กลายเป็นว่าฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยปฏิเสธการปรองดองตรงนั้น แล้วก็ทำให้ความขัดแย้งเนี่ยมันใหญ่ขึ้น มันลึกขึ้น มันยากขึ้นที่จะก้าวข้าม
ครับ